คุณรู้จักเพลง คุณรู้จักเพลง Baby ป่ะเพลง Baby อ่ะ
เออจ้ะ
Baby, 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 oh, I thought you'd always be mine, mine.
ไม่เป็นไรเราปิดไว้
เฮ้ยจะไปเลิกบอกว่าแฟนผมแฟนผมเนี่ยมาส่งใจอะไรเนี่ยที่มันแฟนผม
ก็บอก
ฮะ แฟนผม
เขาอุ้ยเขา
ขึ้นไหนมาเนี่ย
ให้ด้วยโอ้เจ็บ
ฮะ
ไม่ส่งคนนี้
นี่มันแฟนผมเหรอมาเอาหัวใจมาให้มันไม่ใช่นะมาส่งผม
เอาได้เอาสิได้เอาสิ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 พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวผมจะลอง add เขาดูนะฮะ เขาจะรับไหม ลองส่ง emote หัวใจต่อ เฮ้ยเขารับด้วย ถ้าเขารับอย่างนี้เราต้องพูดแล้วฮะเราต้องทำเสียงหล่อด้วย
เอ้าเพื่อนใครเนี่ย
สวัสดีครับ
กดผิด
เฮ้ยอย่ามากดหัวใจแฟนผมแฟนผม
ชื่ออะไรเหรอ
เธอ
เจนิชา
เต็งเต็ง
อ๋อผมชื่อโอนะครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เสี่ยว
เรียกว่าเสีย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ เดี๋ยว ผมชื่อโอโซล่าครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เฮ้ยทำไมโอโซล่านักหม้อสาว
What the
ผมอยู่ฝั่งคุณเดี๋ยวผมช่วย
ส่งรัวๆเลย ส่งรัวๆคุณรู้อะไรป่ะ
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวตกลงนะ
ผมว่าคนอื่นเขาไม่รู้หรอก
ซ้อมหนักของเขาคุณ
แต่ผมรู้นะ ว่าคุณน่ะน่ารักกว่าใครเลยนะ
อ้าวอันนี้
ไม่ได้นะครับ
จะมอสาวทุกประเทศเลยเหรอครับ
ผมไม่กลัวหรอกยังไงแฟนผมก็ไม่นอกใจอยู่แล้ว แฟนผมรักคนเดียวรักผมคนเดียว
เรารักทุกคนนะ
อ้าว
揺れた歪んだ世界にだんだん僕は
จบแล้ว
นี่คุณอยากฟังผมร้องเพลงป่ะผมอยากร้องเพลงให้คุณอ่ะ
ไม่
อ้าว
อยากฟัง
จบเลยเมื่อกี้ Fuyuki เดินถอยเลยจริง
ไปต่อไม่ได้แล้วชิบหายโดนตัด
เอ้ยผมว่าผมอยากบล็อกใครบางคนอ่ะ เอ้ย
คุณบอกว่าแฟนคุณรัก
เดี๋ยวผมคนนี้ดีกว่าเนี่ยเขาไม่มีเรียนเนี่ยเขาทุ่มเท24 ชั่วโมงคนเนี้ย
ฮะ
24 ชั่วโมงฮะ
ใช่คนเนี้ยเขาว่าง24 ชั่วโมงคนเนี้ย
เดี๋ยว
จบแล้วเหรอ
ผมไม่ว่างผมไม่ว่าง แต่หัวใจผมยังว่างให้คุณตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
แต่เราไม่ว่างเรามีเรียน
เขาไม่เรียน
จบแล้ว Fuyuki
เฮ้ยถ้าคุณอยากได้อะไรเนี่ยผมหามาให้คุณได้ทุกอย่างเลยนะอยากได้ VR ป่ะผมซื้อให้เลยอะ
ไม่เอา
อยากได้อะไรอะ
ไม่อยากได้ของจากคนอื่นมัน
สิ่งของเป็นของนอกกาย
ก็ไม่ต้องเป็นคนอื่นนะครับ
นี่ถ้าเป็นแฟน
เป็นแฟนอะไร
เราเล่นตับช้าไปเราต้องเร็ว
คุณน่ะเป็นคนแย่งเล่นมุกแห่งชาติเลยนะรู้เปล่าผมต้องบล็อกคุณแล้วเนี่ยต้องบล็อกคุณแล้วเนี่ย
ใจเย็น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 
เขาบอกว่าเขาไม่อยากได้ของคนอื่นมาเป็นบุญคุณใช่ไหมครับสนใจเอาใจผมไปไหมครับ
เอ้ยผมบล็อกคุณดีกว่าผมบล็อกคุณด้วย
ไม่ใช่
คุณจะไปนอนตอนไหนอะ
ไม่รู้ว่าเราพรุ่งนี้เราไม่มีเรียนเรา
เขาตอบว่าเสือกนี่ขำเลยนะ
ไม่เราไม่อยาก
เอ้ยคุณขัดบทสนทนาผมอะผมบล็อกคุณ
ไม่รู้จะนอนตอนไหนใช่ไหมครับแนะนำให้นอนพร้อมกับผมครับ
ใช่
เอ้ยคุณอีกคนนึงอะคุณอีกคนนึงอะผมบล็อกคุณเนี่ย เอ้ยคุณครับ
กลับมาแล้วเหรอ
ถึงแม้ว่าคุณไม่รู้ว่าจะนอนตอนไหนอะแต่ว่าผมขอไปนอนในใจคุณได้ป่ะ
ได้ครับได้ครับใจว่างครับได้ครับได้ครับ
เอ้ยคุณมาขัด เอ้ยคุณมาขัดอย่างเงี้ยผม ไม่มีทางเลือกจริงๆอะ คุณชิชาครับ
ค่ะ
คุณชอบคนอายุเยอะกว่าหรือน้อยกว่าครับ
เท่ากันหรือเยอะกว่าก็ได้แต่ที่ไม่ใช่น้อยกว่า
อ๋อคุณอายุเท่าไหร่อ่ะ
20
เฮ้ยผมเยอะกว่าผมอายุ20อัพอ่ะผมเยอะกว่าคุณอยู่ดีอ่ะ แล้วใครปล่อยน้ำอะไรเนี่ย
นี่ Fuyuki มี emote หนึ่งมาให้
แต่ว่าผมมี emote นี้มาให้คุณทิชานะ
ไม่เป็นไรครับ คุณทิชาให้ผมมาแล้วครับ
คุณชอบฟังเพลงไทยหรือต่างชาตินะครับ
ไม่ชอบเพลงไทยเลยมันไม่รู้อะไม่ชอบเลย
แล้วต่างชาติชอบเพลงประเทศอะไรเหรอครับ
ชอบสากลจีนแล้วก็เกาหลีญี่ปุ่นฟังได้นิดหน่อยแต่ไทยไม่ชอบเลย
เพลงสากลชอบฟังเพลงอะไรครับ
ตอนนี้ชอบของชอบฟังเพลงดูอิดของ จำชื่อนักร้องไม่ได้ที่มันเป็นดูโอน่ะพี่น้องกัน นั่นแหละดูอิดตอนนี้ชอบ
ผมร้องเป็นแต่เพลง ลูกทุ่งนะครับผมเสียใจยังเลย
โอเอนะ เอ้ยไม่ได้ไม่ชอบอย่างนั้นคือเพลงไทยส่วนใหญ่มันจะแบบแปลกๆก็เลยไม่ชอบแต่ถ้าเพลงที่มันโอเคก็ฟังได้
อ๋อ ผมร้องเพลงอื่นไม่ได้ครับร้องได้แต่เพลงลูกทุ่งเลย
แล้วแสดงว่าคุณเป็นนักร้องลูกทุ่งคนร้องเพลงเพราะ
ไม่ผมไม่ใช่นักร้องลูกทุ่งครับพอดีแบบ ผมฟังไงผมฟังแล้วก็ร้องได้ผมร้องเพลงไม่เพราะหรอกครับคุณอยากฟังผมร้องเพลงไหมเพลงสากลก็ได้
โอเคโอร้องเพลงอะไรมาเราก็ฟัง
เอ้ผมไม่รู้จะร้องเพลงอะไรดีอะแล้วใครมากดแบนรัวๆเนี่ยเขาไม่อยากฟังผมร้องเพลงใช่ไหมได้ครับเดี๋ยวผมบล็อกเขาอีกคนนึง
อ่านะ อยากพอแล้ว ปัดบล็อก ปัดบล็อกปัดบล็อกคนชี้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 ด้วย
บอกเขาก่อนว่าต้องเงียบๆเวลาผมพูดอย่าขัดผมพูด
คน ที่ลองบอกว่าโอเค
โอเคโอเคผมปลดบล็อกเข้าใจป่ะ
จะทำอย่างนี้กับผมไม่ได้เลยพี่
ทำได้เฮ้ยถ้าคุณชอบฟังเพลงสากลอย่างนี้แสดงว่าคุณก็เก่งอังกฤษนะดิ
ไม่โง่มาก
อ้าว อ้าว
ก็แค่เป็นรสนิยมนะ
แล้วถ้าผมร้องให้คุณฟังเนี่ยคุณจะแปลออกป่ะ
ไม่หรอกรู้แค่ว่ามันเพราะหรือไม่เพราะ
ผมมีเพลงหนึ่งจะร้องให้คุณฟังอ่ะคุณรู้จัก Maroon 5 ป่ะ
ไม่รู้จัก
เนี่ยมันจบตั้งแต่คุณไม่รู้จักวงนี้แล้วอ่ะ ผมไม่รู้จะร้องเพลงอะไรอ่ะผมกำลังฟังเพลงอยู่ด้วยดิเพราะว่าเสียงของคุณมันก็ดังก้องอยู่ในหัวผมเสียงคุณก็เหมือนกับเพลงอันไพเราะยังไงล่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเบาไมค์ไหม
โอ้โดนขัดมุกอย่างเจ็บเลย
เบาไมค์ก็ได้นะแต่ถ้าเบาไมค์อ่ะมากระซิบข้างๆหูผมนะ
อ้าวงั้นเปิดเสียงดังแล้วกัน
ผมร้องเพลงไม่พอหรอกแต่ผมจะร้องให้ฟังนะนิดเดียวอ่ะนิดเดียวพอนะ I'm hurting baby I'm broken down I need your loving loving I need it now โอเคผมร้องได้แค่นี้แหละ
สุดยอด
สุดๆไปเลย จากไหน Fuyuki เอ้า
ผมไปละ
No.